ตอนที่สองชีพจรในตำนาน หลังงานเลี้ยงฉลององค์รัชทายาทเสร็จสิ้น เหล่าองค์ชายและองค์หญิงในชุดหรูหราต่างเดินออกมาพร้อมหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ขณะเดินผ่านกระท่อมซอมซ่อของฉินหยุน พวกเขาจึงได้เห็นฉินหยุนกำลังนั่งอยู่ข้างบ่อน้ำ ความงุนงงบังเกิด ทว่าไม่นานก็คาดเดาได้ อดีตองค์ชายรัชทายาทต้องกลายเป็นทหารตัวเล็กจ้อยถึงกับต้องออกชายแดนไปเป็นอาหารให้พวกมนุษย์อสูร ราวกับหลังมือเป็นหน้าเท้า ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งหมดนั้นก็เพราะแม่นางอดีตมหาอุปราชนั่น วิชายุทธปีศาจอะไรกัน ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ให้ฝึกฝนแล้วหรือยังไง นอกจากนี้เหตุใดเจ้านี่วันนี้เสนอหน้าออกมาตรงนี้กัน มารดาเจ้านี่ตอนยังมีชีวิตยั่วยุผู้คนในพระราชวังเอาไว้ไม่ใช่น้อย เพราะแบบนั้นถึงไม่มีใครคิดช่วยมันยังไงละ จะว่าไปแล้ว องค์รัชทายาทใหม่เดิมมีห้าชีพจร ขณะนี้ผสานเข้ากับหนึ่งในเส้นวิญญาณของชินยุนเห็นว่าได้รับพรสวรรค์ระดับหกชีพจรแล้ว และยังก้าวสู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่หก ด้วยอายุยาวเพียงนั้นนับว่าแข็งแกร่งกว่าชินหยุนเมื่อกาลก่อนหากนำมาเทียบเปรียบทั้งยังรูปงามอีกด้วย องค์รัชทายาทย่อมไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอยู่แล้ว ท่านคืออนาคตของจักรวรรดิเทียนฉิน เห็นว่าพรุ่งนี้คิดไปยังสถาบันยุทธเทียนเสวียนด้วยนี่ที่แห่งนั้นเป็นสถาบันยุทธที่ทรงอำนาจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ขณะได้ยินบทสนทนาจากที่ไกลออกไป หลากหลายอารมณ์ภายในใจของชินหยุนกลายเป็นพลุ่งพล่าน หนึ่งในสี่เส้นวิญญาณของเขา ขณะนี้ถูกนำไปผสานรวมกับองค์รัชทายาทใหม่ การผสานรวมเส้นวิญญาณเป็นเรื่องยากเย็นยิ่ง มันเป็นเรื่องยากนักที่จะหาความเข้ากันได้อย่างเหมาะสมท่ามกลางเส้นวิญญาณนับหมื่นหรือแสน ทุกสิ่งอย่างล้วนขึ้นอยู่กับโชค แต่แล้วองค์ชายรัชทายาทคนนั้นกลับผสานรวมเข้าไปได้ เส้นวิญญาณที่เดิมเป็นของเขา ขณะนี้กลายเป็นสิ่งที่อำนวยให้รัชทายาทใหม่ได้รับหกชีพจร ซึ่งเป็นพรสวรรค์หาได้ยากยิ่ง โดยทันทีภายในใจของชินหยุนขณะนี้กลายเป็นอัดแน่นด้วยโทสะ ข้าไม่ยอมรับ ข้ายอมรับไม่ได้ ไอ้พวกข้าราชบริพารสารเลว นางจักรพรรดินีโฉดชั่ว ข้าต้องทำลายพวกแกให้สิ้นซากในสักวัน เขาคำรามลั่นและต่อยเข้าใส่บ่อหินราวคนคลั่ง เป็นผลให้หลังมือต้องเกิดเลือดกระเซ็น อย่างฉับพลัน เขากลับรู้สึกอบอุ่นที่บริเวณข้อมือ มันคล้ายปลุกเขาที่จมสู่ความโกรธแค้นให้ตื่นขึ้น นี่มันของที่พี่สาวมหาอุปราชให้เอาไว้ก่อนจากไป ชินหยุนเร่งรีบมองที่ข้อมือตนเอง มันเป็นสร้อยข้อมือไข่มุกเก้าลูกที่สีเหมือนเลือดดำ สายตาของเขาพิจารณาสร้อยข้อมือนี้ ไข่มุกทั้งเก้าขนาดไม่ใหญ่ ไม่มีแม้กระทั่งความมันเงางดงาม เป็นเพียงไข่มุกเก้าเม็ด ดังนั้นจึงถูกเอาไว้เพราะหาได้คู่ควรแก่การสนใจ พี่สาวมหาอุปราชมาหาเราอย่างเร่งรีบก่อนหลบหนีออกจากพระราชวังไป นางบอกให้รักษามันไว้อย่างดี แถมยังไม่บอกว่าสิ่งนี้คืออะไรชินหยุนจ้องมองอย่างสับสนไปยังลูกไข่มุกทั้งเก้าอย่างลึกลับ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย นึกย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น ความรู้สึกอบอุ่นยังคงไหลเวียนจากข้อมือของเขาก่อนจะถ่ายเทสู่แขน เขาหลับตาลง จิตใจสงบ พยายามพิจารณาสัมผัสถึงความอุ่นนี้ เขาพบว่าแท้จริงแล้วไข่มุกทั้งเก้าก่อเกิดขึ้นจากพลังวิญญาณทั้งเก้าประเภทที่แตกต่างกัน ใจเขาพลันเต้นไม่เป็นจังหวะขณะลืมตาขึ้น เขามองไปที่สร้อยข้อมืออีกครั้งอย่างไม่เชื่อสายตา สำหรับบุคคล ไม่ว่าใคร หากเกิดขึ้นมาพร้อมหนึ่งเส้นวิญญาณจะเรียกว่ามีหนึ่งชีพจรวิญญาณ พวกเขาจะสัมผัสได้เพียงพลังวิญญาณจากหนึ่งดวงตะวัน ผู้คนเช่นนี้นับว่ายากที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้ฝึกตนที่เก่งกาจ ดังนั้นชีวิตจึงถูกกำหนดขีดเส้นเอาไว้ สองชีพจรวิญญาณถือว่าดีกว่าเล็กน้อย หากมีถึงสามก็เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ระดับกลางแล้ว หากเป็นผู้ที่มีสี่ชีพจรวิญญาณจะถูกเรียกขานเป็นผู้มีพรสวรรค์ หากเป็นห้าหรือว่าหก นั่นถือเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่ง เจ็ดชีพจรวิญญาณดวงตะวันถือว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่ผู้มีพรสวรรค์ หากเป็นแปดชีพจร นั่นจะเป็นตัวตนที่พบได้ยากแม้ในรอบหลายหมื่นปี และสุดท้ายเก้าชีพจรดวงตะวันมีอยู่เพียงในตำนานเก่าแก่เท่านั้น ชินหยุนสามารถสัมผัสได้ถึงประเภทของพลังวิญญาณทั้งเก้าผ่านไข่มุกลึกลับทั้งเก้าที่เป็นสร้อยข้อมือ ซึ่งมหาอุปราชหลงเหลือเอาไว้ สิ่งนี้มีค่าทัดเทียมได้กับเก้าชีพจรดวงตะวัน เป็นพรสวรรค์ระดับตำนาน เขาพลันรู้สึกยินดีขึ้นมา ลมหายใจสูดเข้าลึกสงบจิตใจตัวเองลง และพิจารณามองสร้อยข้อมือไข่มุกทั้งเก้า ไข่มุกแต่ละลูกมีลวดลายซับซ้อนสลักเอาไว้ พวกมันเป็นเส้นบางที่สานกันโยงไปมาซึ่งกันและกัน แต่หากมองให้ใกล้มากยิ่งขึ้น มันกลับมีรูปแบบหาได้ยุ่งเหยิงแต่อย่างใด เพื่อตรวจสอบว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เขาพยายามดูดกลืนพลังวิญญาณและผลลัพธ์ที่ได้ เขาสามารถดูดกลืนพลังวิญญาณทั้งเก้าประเภทสู่ร่างกายได้อัศจรรย์ ชั่วขณะที่ดูดกลืนพลังวิญญาณเก้าตะวันสู่ร่างกาย ทั้งร่างคล้ายถูกปัดเป่าความเหนื่อยล้าออกจนสิ้น พลังวิญญาณเก้าตะวันน่าทึ่งนัก นี่เราได้ครอบครองพรสวรรค์ประหนึ่งมีเก้าชีพจรดวงตะวันด้วยตนเอง บางทีเราอาจเข้าถึงขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่ได้ภายในเวลาสิบวัน หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่ต้องเข้าร่วมกองทัพที่ชายแดน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ